ค่อยค่อย
อ่าพี่น้องสวัสดีอ่าที่ชมรมต้นตะขบครับผมเช้านี้ <laughs> หลังจากไปยก ที่ดักกุ้งมาก็
จะมาก้อยแล้ว
วันนี้จะมีพ่อครัวใหม่ครับ เชฟ
เชฟใหม่
เชฟใหม่ครับ
เชฟนั้นนะได้เมียแล้วหนีเลย
<laughs> เชฟนั้นอ่าพอได้เมียแล้วก็ไปแล้วครับผม <laughs> ปลดตำแหน่ง
ส่งส่งกลับไว้
ปลดระวางแล้วครับอ่า
ส่งกลับวิ่งเลยนะ
พี่น้องครับเต้นเลยครับลุกดิกลุกดิกลุกดิก สดสดนะครับสดสดโอ้ยพี่น้อง มีแค่บางส่วนนะครับส่วนหนึ่งผมเอาไปทอดไว้ทอดกินข้าวเนาะ เชฟซอยยิกยิก โอ้คนยกมาแล้วตามมาแล้วครับ เอออ๋อไปหาเครื่องไปหาเครื่องพี่น้อง นี่ครับเครื่อง นี่ปลาร้าพี่น้อง โอ้ยจวดมากครับผม <laughs> นี่ครับตื่นมาหาปลาเสร็จน้ำก็ยังไม่ได้อาบครับ <laughs> มับโอ้ยนี่สดจริงครับผม อ่าวันนี้ก็ดูแบบ
จู้เลยไหม
การกินอยู่แบบบ้านๆเราพี่น้อง
มันบอกอ่อนมันบอก
เอา
Mabuk tu.
เอาเป็นพ่อครัวเลยนุ่ม
บอกกอง
Nak terus lagu.
ตำกระจายครับตำกระจาย
ដាក់ទៅ ចូលតែគុតប្រឡាក់
ระหว่างรอเมนูครับพี่น้องอ่ามี เอฟ ซี บางท่านอยากเห็นน้องหมาตัวน้อยเฮ้ยอ่ะอันนี้คนละตัวป่ะ เนี่ยโมเนี่ยหมาบ้าน อ๋อ ไอตัวเล็กนี่ไม่ใช่ครับเอามาจากที่อื่น นู่นไอตัวนั้นอยู่ตัวเดียวไหน นี่ครับไอแพนด้ามาแล้ว
เนี่ยแพทน้ำไว้ไว้เฮาเตไปตูน
เอ้ย อ๋อนี่ลูกกับแพนด้าครับโอ้เท่มาก ก็ตาข้างหนึ่งเหมือนหมูเลยครับ หมูน้อยหมูน้อยเออคลุกคลิกคลุกคลิก
เอ๊ะเอาหมดเดี๋ยวก่อน
ให้ดูเป็นความน่ารักนะครับไม่ใช่มาดูเป็นอาหารนะครับ
ดูแม่มัน
<laughs> พี่น้อง นี่ดูขนอุยปุยจะแหมอย่าทำน้อง
ดูแม่มัน
น้องอ่าน น้องอ่าน เนาะ สีสันสีสันครับ ชมรมเรามีเยอะแยะครับนู่นพี่น้องให้ดูแวบๆ <laughs> เดี๋ยวรออาหารรอเมนูแซ่บๆเฮ้ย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 แพนด้าเอ้ยแพนด้าเอ้ย แพนด้าเอ้ย กินกุ้งไหมกินกุ้งไหม งำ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  ไอ้จิ๊กกริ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 กโอ้ยมันกินกุ้งครับพี่น้องงับงับงับ กุ้งเต้นครับออกจากปาก นี่เครื่องมาพร้อมแล้วครับ
Lu nó mua mà nó bộ
คนรอตำพี่น้องครกครกจะแตกไหมเนี่ย
bộ luนี่มาตัว
พระนอนนี่จ้ะใครอันนี้รูด
เออ
น่าเด้ง ด่าเด้งจ้ะ
อีพี่น้อง สดจริงๆครับสดแบบอื
ก็ หืม ด่าเด้งจ้ะ เต
ม
บัวตัวนู้น
ลองคิดดูไม่ใช่น้อยๆนะอันนี้ ประมาณครึ่งหนึ่งครับ แม่น้องหนุ่มแบ่งไปให้ผมครึ่งหนึ่งเอาไว้ ทอดกินอยู่บ้านครับ โอ้โห ไม่กล้าตำบนเตียงครับเดี๋ยวเตียงหัก <laughs> นี่
ไปด่าขวัญหัวเบี้ยว
อืม เครื่องนะ ตังตังตัง เลยครับผมจะมีผู้บริโภคมา
อะไรอีกเนาะ
มีผู้บริโภคมาร่วมแจมอีกแล้วครับผม ลูกค้าครับลูกค้าครับ ครับผมแก้วละสองพันครับผม
จัดไปจัดไป
จัดไปจัดไปพี่น้อง
นั่นเลย
นี่กุ้งก้อย
นี่จะเมนูเลย
เมนูเลย น้องบ้านเราไม่อดไม่อยากแล้วครับหาอะไรได้ก็ทำกินไป
Bộ đại mà từ
ซอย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 เข้าไป
โบ้ล้อก็เตี้ย
ดูเครื่องมันเต็มจานเต็มกะละมังเลย มีทุกแนวครับ กินอยู่ง่ายๆครับแถวนี้
เอ๊ะ
ญาติพี่น้องญาติพี่น้องใครผ่านไปผ่านมาก็เรียกกินกันแหละพี่น้องบ้านเรา แต่บางคนเขาจะรู้เวลาเขาจะวิ่งผ่านตอนทำอาหารนี่แหละ
đây rồi
เอ อ
ôi mà lấy tiền con đã bộ
แน
พี่น้อง
่
ต้นตะขบกำลังลูกกำลังสุกเลยครับ นี่ว้าวดูครับ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง มีทั้งคนปั้มไก่ปั้มอะไรโอ้ชมรมเรามีหลากหลายอาชีพครับผมเราถึงเรียกชมรมไงครับ บรรยากาศ
เออลืมโม
นี่พี่น้อง ผักที่เก็บเมื่อเช้าก็มาแล้วครับนี่จะได้บัตร
สิบสงอใส่โอ
โอ้ขอบคุณครับพี่น้อง
ด่านรถ
แม่น้องหนุ่มฝากเอ่
มาเลยเออเอ้ย
อ เท้าเลย
ต้มเนื้อวัว
ต้มต้มเนื้อวัวครับ
ต้องจังแทเรนนะ
นี่พี่น้อง
ดินแดนน้ำมวย
ตรวจไปครับ
โอ้ยคอมบลีโอ้ย มาลิงแทงกันเลย
กูอยู่ทอน
ตำเร็วมาก
ให้จำ
คอมบลีไงไว้น้ำมวย
พี่น้องตำเร็วมากแป๊บเดียวครับเอ้
คอมบลีน้ำมวย
ยตามแรงครับตามแรง
คอมบลีให้ดู
เอาเริ่มแล้วครับพี่น้องขั้นตอนการเริ่มแล้วครับ
เต้นแล้ว น้อยยกกระเรื่อยมอยกกระ
บีบมะนาว
ทุกคนนะตื่นหมด
ก็หนุกน้อยอยู่มั้ง
แซ่บๆกับบ้านเราเนี่ยทำอะไรกินกันสนุกสนาน
หมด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 
พี่น้องกลุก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 นี่ครับเครื่องลงมา บีบมะนาวใส่เออ เอ้ยสำหรับคนที่รักกินก้อยเนาะมักหลายโอ้ยน้ำลาย โอ้พี่น้อง
งอตะลุยมือก็ได้โอ้สระที่จะมอ
อืม สุดยอด
เห็นปปุ่นจุนมันดอกขวาเราเป็นรถ เชฟนะใส่ส่งกลับเมียส่งกลับ้
โอ เชฟเมียส่งกลับแล้ว
สู้ไม่ไหวหรอก
นี่เป็นเชฟลุยนะครับผม
เคยดอกขวาเป็นรถนะ
กูเมงเขาเอาตีรถบึ๊บ
โมยแน่
ยายโมเลย
ยายมาหน่อยแน่
นี
อาโต้ถือเอง่ที่ซีดเอง
อือหืออ่ะ
เอา
พี่น้อง
ใส่ไป
มาเลยนี่
เครื่องบรรเลง
นี่น้ำปลา
เครื่องบรรเลงมาแล้วเครื่องบรรเลง
ใส่ตังมันนี่บ่
เฮ้ย ร่างกระโหกบาน
เสื้อติดแระ
อ่าพี่น้องอ่าเครื่องบรรเลงลงแล้วครับ
จังหวัดเก่ง
นี่
พริกผงไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเผ็ด
อืม
ข้าวคั่วมาแล้วครับรสดีเสริมมา น้องเอ้ยถ่ายให้ยั่วน้ำลายไว้อย่างนี้แหละ
ขาดไม่ได้เนาะยาเสพติด
นี่นะครับนี่ครับของดีขาดไม่ได้ครับผมมันต้องนัวอยู่แล้วครับโอ้ยยาวโอ้ย น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาคั่วแตกบ่
นี่มันนู่นนะ
เขาคั่วแตกដាក់ទេตรงมัดดิมาทอง
เขาคั่วมึงเลย
อืม
ได้ตั้งอาเลยจ้ะ
อืม
ก็ลินดะ
เราต้องเน้นข้าวคั่วนี่แหละครับ
ชอบเจอเอง
มักหลายมักหลาย
อันนู้นกระจิม
มักหลายเทหลายเสียบหลาย
นี่
น้ำมวยเลย
เจอเครื่องหยุดเต้นเลย
โอ้ยแซ่บแซ่บโอ้ย
ปล่อยหมู
โอ้ยเมื่อไรจะเสร็จ ยืนน้ำลายไหลน้องยืนน้ำลายไหลรอแล้วครับผมพี่น้อง
เออได้มั้ง
เออคนตีโน่
อืมนี่เลยครับโอ้ว้าว
ฮิหันกำเล็ดนะโอ้
อื
ชี้
ม
เลย
เป็นตอนตอน
trời ơi chúเลย
นี่นะครับแซ่บแซ่บ
เลย
อะไร
เองหั่นผักชีมันได้
แต่กดแบ่งจีปรังมาได้
เฮ้ย chú chúไปแล้วchúมาซอยได้
อืม
โอ้เธอนะ
โอ
โอ้ยเปรยจ้อย
โอ้โห มาอีกแล้วครับกลิ่นมาใครต่อใครก็มากันพี่น้องไอ้เยอะเนาะบัดมุกบัดเมือดอยู่
ชิมดูสิ
พี่น้องชิมดูก่อนชิมดูก่อน อ๋อ อืมพี่น้องอืมพี่น้องอืมนู่นนู่นนู่นทางนู้น
อืม เปรี้ยวได้แล้ว เปรี้ยวหน่อยหน่อยเค็ม อืม
จวดไปจวดไปครับผม
อืม
โอ้นี่เราจะได้ไหมตรวยอันนุ่มตรวย
เรียกไหนจีปรัง
ผักชีฝรั่งพี่น้อง ใกล้มาแล้วใกล้มาแล้ว
ใกล้จะได้กินแล้ว ขาดผัก
เดี๋ยวผักอืม
อืม โอ้ย
เดายอดจะเดาอ่อนๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืมทำผักจิ้ม
มาแล้วครับ
หั่นเนี่ยหั่นมา
มาแล้วครับบรึบนี่
บ้านพวกแช่ตู้เย็นเนี่ยเนาะ ไหน ยำอ้อนุ่มเนี่ยโดเนี่ย
ซอยยิกยิก น้องหนุ่มรอตั้งนานแล้วน้อง
ป่านุ่มเล็กชิม
อ่านุ่มไอ้ไอ้ชิมชิมดักลงเลย
หนุ่มรอจะกินตั้งนานแล้ว เรื่องกินน้องหนุ่มบอกบ่อย่านครับบ่อย่าน
ไอ้ ไอ้ ไอ้เกิดในเพลงยูทูบเขาต้องเธอฝีมือเอง
นี่ เป็นฉายาแล้วครับโซนนี้เขาจะเรียกพระเอก YouTube ครับ
ตีก็ห้ามเต็มอะไรละมุม
อันนี้เป็นสูตรนะครับพริกแดงแต่ว่าไม่เผ็ดนะครับเป็นสีสันสีสันแซ่บๆพี่น้อง
อืม
มาแล้วพี่น้องโรยแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับโอ้ย
ไอ้เกิบ นี่เอา
นี่
เสร็จแล้วทีนี้ก็
มาเสร็จแล้วอ่ะน้องนุ่มได้เวลาแล้ว
มาชิมนมนมนม
มาแล้วมา
นม
มาโชว์ความอร่อย
เร็วเร็ว ชิมหายไม่ชิมเลยมั้งเต้นตายเลื่อนตาย
เอ้ย ทางถ่ายมือนี่ชอน ถ่ายเธอเจาะดาวปิ้งชอนอ้าว
อ้าวพี่น้อง นี่
ก็เจ้าอืมอะไรก็เริ่มไม่ได้สุดยอด
อร่อยอร่อยเลย
อืมนี่ก็
น้องหนุ่มก็ไม่ต้องย่านครับเพราะว่าปกติ
ชิมได้เลย
เอออีรวยช่วยใช้
เขา เขาจะ
ได้เลย
ลึกได้ดักลง
นี่ได้ช้อนเลยเต็มเต็มช้อนแซ่บๆหลาย
มือทาน
ก็ฟิต
เฮ้ยอะไรได้เต็มช้อนเอง
นี่ปิงปิงนะ
ไหนเอาตัวใหญ่
เออเน้นตัวใหญ่ครับจะคนหาอ่า
อ่าลึกได้ดักลง
โอ้เยี่ยมไหม
เริ่มได้เหรอ
ฝีมือแม่สุดยอด
ยอด
โอ้ยพี่น้องโอ้ยสุดยอดแล้วครับผม
ตานไป
นี่ครับบ้านบ้านเรา
ฮะ
กินอยู่กันง่ายๆสนุกสนานนะครับผม
คอยตามไป
แต่ว่าผมเองต้องทำให้สุกครับผมไม่ไม่กล้ากินพี่น้องอ่า
ตา
โอเคครับผมพี่น้องจวดไปจวดไปนะครับเด้อทิ้งท้ายกันนี่สุดยอดแล้วครับ
ก็ห้ามโป๊ะมอบายมอ มาตาย นี่ยานี่ตัวตัวตาบ้าง
โอ้ยโต
ตาหัด
ลาแล้วครับผมพี่น้องอ่า
อุ้มอยู่นั่น
นี่ก็แบ่งกันทั่วชมรมแล้วครับผมจวดจัดไป
มาบน
ทั้งคนเล่นเกมทั้งคนปั้มไก่ทั้งคนผ่านมาจัด
อ่า เอานี่เอา
มา
เลยครับผม
เอาตรงนี้เอามาเลย
นี่พี่น้องผักไป นี่
อืม
โอ้
จวดจวดจวด เชฟไปไหนเชฟโอ้เชฟไปได้จวดกับเขาพี่น้อง
เชฟเมียเมียหนี
ตรงนี้เมียคุมครับผม
เมียคุม
เชฟหลุยเมียคุม
เฮ้ยลอยสิตุ๊
เอาไปโชว์เลยหม่ำมับ
มา ชิมดูสิ
นี่พี่น้อง
หลุดวังเคลโม
มา
อืม
เอาตาโมตามันมันมัดดิมจัด
เออเออมาชิม
บาดเอาเลย ตายังไงนะ
โอ้
ยาตามุงจ้า
เออ ตาจุบปากรอ
อันนี้เขาอันนี้
โอ้โห
สันเขามันรู้ที่กัน
โอ้โ
แม่มูมือกลองมา
แม่มูมันเนี่ย
หมือตาแบนนะพ่อโอ้จะไงนะ เออลวกพ่อบาดมับเออเราปัด
ไปเยี่ยมสักได้ตัว
เออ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 เอา
อ่าหมอตามชิมชิม มาชิมชิมชิม
เออครับขันใครผ่านไปผ่านมาก็
มา
มาแล้วครับเรียงแถวกันมาแล้วอ่า
เชิญ
อ๋อเสียบหลายเสียบหลายเริ่มเยอะ
ดูว่าช้อนนี่เฮ้ยดูว่านี่เฮ้ย
เอาใครเลยมับ
โอ้ยเป็นไม่ไหวแล้วต้องช้อนใหญ่แล้ว
ไม่ไหวแล้วต้องช้อนใหญ่ครับผม
ใส่ทูเลย
เอา
เอา
ได้ใคร
โอ้ยเยี่ยม
โอ้โห เออโอเคครับพี่น้องแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ พี่น้องสลืมสลือมาครับผมพูดถึงเมื่อกี้เองเกือบหมดแล้วเอาทิ้งท้ายเชฟ นี่ จวดนี่ครับผมช่วงนี้ก็จะเอ่อเขาเรียกอะไรนะผมแห้งแรงน้อยนิดนึงครับผม <laughs> ต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลครอบครัวครับผม
ต้องดูแลครอบครัวเขาอ่อนทุกวัน
นะ
ทำงานเยอะทำงานเยอะ
เสร็จครับเสร็จครับ
ทำงานกลางคืนเยอะ
ตาไม่ลุกแล้วครับอร่อยแรงครับไม่ลุกแล้วครับ <laughs> จวดตาจวด จวดจ้ะ <laughs> ลองกินอย่างอร่อยมันต้องกินอย่างซี่ สุดท้ายท้ายสุด <laughs> มับเกือบถึงจาน